สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ ไป วันนี้พี่เพชรจะพาไปดูอย่างน้อเนี่ย นี่ครับเห็นไหม ดูตามป้ายนี้เลย นี่เห็นไหม บรรยากาศทางขึ้น มันจะเป็นประมาณแบบมอส <coughs> ต้นมอสเนาะ มอสสีเขียว ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไก่ รูปปั้นไก่ นี่อยู่นู่นนะครับ ลงไปนู่น เห็นไหม ยาวมาก ยาวไปนู่นเลยนะเห็นไหมตรงนู้นนะ ก็มา ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง โอ้เสียง นี่ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดเขาทุเรียนนะครับที่จังหวัด นครนายก ครับไปกันเลย อันนี้ก็มาจะมาอีกมิติหนึ่ง เป็นอะไรที่ Amazing บ่ ถูกไหม ครับนี่เด้อ นี่เรามาไหว้สักการะ ครับขออภัยเด้อลูกหลาน ขอให้เย็นเป็นสุขนะครับคิดสิ่งไหนหวังสิ่งไหนก็สมหวังเด้อ นี่นะครับฝรั่งแล้วก็ไปนู่นแล้วทำความสักการะ ไปไหว้ นี่เห็นไหม มีไก่เพียบเยอะมากเรียงเป็นนั่นเลยแสดงว่าศักดิ์สิทธิ์คนเพื่อนมาแก้บนนะครับน่าจะแก้บนเห็นไหม ยาวมาก ครับ
ขึ้นยูทูบนะ เออเอาแค่นี้นะลูกเดี๋ยว
มาแล้ว อันนี้ต้นสัก นี่ แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่วัด เขาทุเรียนนะครับจังหวัดนครนายก นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก ที่หนึ่ง สวยงามครับ เห็นไหม ดูโบสถ์ ดูโบสถ์เป็นสีชมพู ไปเดี๋ยวเราลงกัน ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหม สบายมาก
กำลังจะหาที่ ที่ระบาย
อืม
เขาบอกว่าที่ระบายที่นี่สบาย
อืมไป
เราก็จะไปหาที่ระบาย
ไป
เราจะถ่ายรูปก่อน
นี่ทางลงเด้อ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
รู้ว่าวัดเนี่ยคือสีประจำวันเกิดคือสีชมพู ก็เลยตั้งใจจะมาวัดนี้ แล้ววัดนี้มี Amazing หลายอย่าง ตอนนี้ปวดท้องแล้ว
ไป โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ